ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็คือ จะมีทางด้านของเพชรนะครับที่แบบว่าจะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับพี่จะทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆนั่นแหละนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่จะแจกเพชรให้แบบฟรีๆต้อนรับเปิดเทอมแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเปิดเทอมนะครับเนาะเอาเป็นว่าพี่แจกเพชรให้ฟรีในคลิปนี้นะครับแล้วก็จะมารีวิวกิจกรรม 8 ปีด้วยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับกิจกรรม 8 ปีนะครับก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานนะครับทางกาลีน่าก็ได้มีการปล่อยคลิปออกมานะครับเนาะและรีวิวต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับกิจกรรม 8 ปีด้วยนะครับของฟรีเยอะจัดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าพี่รีวิวไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับเนาะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ากิจกรรมครบรอบปีไหนนะครับปีนั้นจะของฟรีเยอะที่สุดนะครับก็ปีนี้เหมือนกันนะครับครบรอบ 8 ปีนะครับเดินทางมาถึง 8 ปีจนได้นะครับเนาะและที่สำคัญนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับจะมีทางด้านของบัตรกาลิน่าอยู่ในคลิปนะครับจะขึ้นตรงไหนอะไรไงพี่จะไม่บอกแล้วกันนะครับทุกคนก็ดูคลิปให้จบแล้วกันนะครับถือว่าต้อนรับการเปิดเทอมเป็นการแจกเพชรแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวหรือว่าแจกเพชรนะครับพี่ขอรีวิวกิจกรรม 8 ปีก่อนแล้วกันนะครับก็คือกิจกรรม 8 ปีนะครับจะเป็นทางด้านขวาบนนะครับเนาะและเข้ามาก็จะมีการเก็บโทเค็นต่างๆนานานะครับแล้วก็จะมีเมืองใหม่ๆนะครับเนาะที่แบบว่าเราต้องได้ไปนะครับประมาณ 5 เมืองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็มีประมาณ 5 เมืองนะครับเราจะได้เก็บโทเค็นนะครับเนาะก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะครบแต่ละเมืองนะครับเพื่อรับของรางวัลนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเมื่อครบ 5 เมืองแล้วนะครับเราก็จะได้ในส่วนของของรางวัลฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือ เวลาเราลงไปเล่นใน map นะครับเนาะก็คือแบบว่าเครื่องบินนะครับจะมีการเปลี่ยนใหม่นะครับเนาะแล้วก็จุดนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของรถไฟนะครับเนาะรถไฟในอนาคตนะครับทุกคนเรียกได้ว่ามันจะแบบว่าเหาะนะครับเนาะเหาะเหินเดินอากาศอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วเราก็จะนะครับก็คือแบบว่ามีของอยู่ในนั้นด้วยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับ Ice Wall นะครับเนาะที่แจกให้ฟรีนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของการสร้างห้องนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นการสร้างห้องตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นการที่แบบว่าหลายๆคนรอคอยมานั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสามารถปรับแต่งได้เยอะแยะมากมายหลายหลากขึ้นนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะปรับแต่งได้เยอะขึ้นอะไรต่างๆนานาได้เยอะขึ้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีการสร้างห้องตัวใหม่มากนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีการแข่งขันนะครับเนาะแบบทีมแบบเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถนะครับเนาะปรับแต่งได้เยอะขึ้นแล้วก็มีการส่งซิกอะไรได้เยอะขึ้นด้วยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะตัวละครตัวนี้นะครับสามารถเจาะได้แล้วนะครับเนาะก็เป็นการเจาะไอวอลให้เร็วขึ้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถามว่ามันเร็วนะครับเนาะแค่ไหนนะครับทุกคนก็คือเร็วไม่พอนะครับแถมเวลายิงไปนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเลือดศัตรูนะครับเนาะก็คือจะแบบว่า ลดเร็วขึ้นด้วยนะครับเนาะก็เมื่อก่อนเป็นเก็บ AR นะครับเนาะเป็นตัวละครที่ skill มันสามารถเก็บ AR ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ปัจจุบันก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้เก่งขึ้นแล้วก็จะมีการ nerf ปืนแล้วก็ buff ปืนให้เก่งขึ้นตามนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็ยังจะมีทางด้านของระบบถ่ายรูปนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มุมสูงๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ท่าเท่ๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะที่แบบว่าเกี่ยวกับมุมนี้นะครับเนาะเราสามารถจัดแต่งนะครับเนาะได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอยากได้ห้องโถงนะครับเนาะหรือว่าอยากถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเนาะแถมเรายังสามารถเก๊กท่าได้ด้วยนะครับและสามารถซูมเข้าซูมออกได้แบบปกติด้วยนะครับอยากได้ท่าไหนอะไรไงนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นรูปถ่ายนะครับเนาะก็สามารถนะครับเนาะทำได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและสามารถตกแต่งได้ในตัวนะครับก็คือสามารถเพิ่มเพชรหรือว่าเพิ่มรอยยิ้มอะไรต่างๆนานาได้ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถเพิ่มเพื่อนได้ด้วยนะครับเนาะว่าอยากให้เพื่อนคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาคู่กับเราได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมาก็จะมีทางด้านของระบบ Prime นะครับเนาะก็คือระบบนี้นะครับจะวัดคนที่แบบว่าเติมน้อยหรือเติมมากเท่าไหร่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับและก็จะแบบว่าคิดย้อนหลังด้วยนะครับที่เราเติมมานะครับว่าเราจะอยู่อันดับเท่าไหร่นะครับทุกคนตรงนี้นะครับสายเติมลุ้นมากๆเลยนะครับว่าจะอยู่อันดับเท่าไหร่นะครับอันดับสุดท้ายก็เป็นอันดับ8นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าต้องเติม 500,000 เพชรเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนเคยเติมท่าทางปักธงนะครับเนาะน่าจะมีโอกาสติดแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นระบบ Prime นะครับและในระบบ Prime นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของสิทธิพิเศษนะครับเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ละเลเวลนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นระบบวัดเงินหรือว่าระบบวัดคนรวยเลยนะครับเนาะก็คือยิ่งเราระบบ Prime นะครับเนาะหรือว่ายิ่งเราเลเวลเยอะนะครับเนาะก็แสดงว่าเติมมาเยอะแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ก็ลุ้นไอดีหลักพี่เหมือนกันนะครับเนาะว่าเติมหมดไปเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่เคยนับเลยนะครับสำหรับ ID หลักของพี่นะครับทุกคนID พี่เล่นประจำนะครับเนาะก็คือก่อนนอนทุกคืนนะครับเรียกได้ว่าเล่นประจำเลยนะครับสำหรับ ID หลักนะครับส่วน ID อัดคลิปนะครับพี่จะอัด ID สำรองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับระบบนี้ดีจริงนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบเกี่ยวกับสายเติมเลยนะครับเนาะส่วนสายฟรีก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกันเท่าไหร่นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็คือท่าทางนะครับเนาะแล้วก็จะมีการสุ่มนะครับเนาะจะมีระบบสุ่มให้แล้วนะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับทุกคนก็คือสามารถเปลี่ยนได้นะครับเหมือน skin ปืนเหมือน skin หมัดเลยนะครับเนาะก็เป็นระบบสุ่มนะครับเนาะที่ทุกคนนะครับก็คือเคยรู้กันนะครับเนาะก็และที่สำคัญก็คือยังมีเยอะกว่านี้ด้วยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้นะครับก็มาจาก Garena Free Fire Thailand เลยนะครับทุกคนก็มาถึงจนได้เลยนะครับเนาะตอนที่แบบว่าเราจะแจกบัตร Garena นะครับทุกคนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้บัตร Garena นะครับเนาะคลิปนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบัตร Garena เดี๋ยวพี่จะแจกให้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะไม่พูดมากเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้เลยแล้วกันนะครับเป็นบัตร Garena นะครับมูลค่า 1,060 เพชรนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับ2รางวัลแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขบัตร Garena นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena นะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับเลขบัตร Garena นะครับตอนนี้ขึ้นให้แล้วนะครับมีรางวัลเพชรเป็นพันเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแต่วันนี้เป็นการแจกเพชรก่อนละกันนะครับเรียกได้ว่าพี่แจกเพชรต้อนรับนะครับเนาะก็คือแจกเพชรต้อนรับการเปิดเทอมแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็เข้าโรงเรียนแล้วนะครับเนาะแล้วก็มีการเปิดเทอมแล้วนะครับแต่ก็อย่าลืมพี่ด้วยกันนะครับเนาะก็คือเริ่มเรียนมาก็สามารถดูคลิปพี่ก่อนได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย